คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางมาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ซึ่งแต่ก่อนนะคะก็เคยแบ่งปันนะคะ แต่ว่าพักหลังๆนะคะก็ ไลน์ของคุณพี่ก็หายไปนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้ติดต่อกันนะคะ ก็หลังจากหายไปหลายงวดนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขก็กลับเข้าอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนก็เป็นคุณพี่นะคะเซียนปราบเจ้ามือนะคะ ท่านผู้ชมอยู่มหาสารคามนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันอีกนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ add ไลน์มาหาแอดนะคะ เพราะว่าที่แอดลงเบอร์โทรลงในช่อง YouTube นะคะ ทีนี้คุณพี่ก็ติดต่อกลับมาใหม่นะคะ ท่านผู้ชมบอกว่าอยากจะมาแบ่งปันแนวทางอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เสียดายมากๆนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเห็นคุณพี่บอกว่า ตัวเลขเข้ามาสามงวดติดแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เป็นเลข หลุดจากกองฉลากนะคะ และก็เลขสูตรคำนวณนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะนำเสนอสูตรคำนวณไปก่อนนะคะ เพราะว่าเลขกองฉลากก็ต้องรอวันที่สิบหกเช้าวันที่สิบหกนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของสูตรพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของสูตรพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับฮัลโหลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ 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 ได้ยินแล้วค่ะ แอดละอองเองนะคะ
ครับผมเร่งลำโพงแล้วนะที่มันเสียงไม่แต่ผมลงอยู่แล้ว
อ๋อ
จะออกคลิปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้จะมาขออนุญาตอัดคลิปเสียงค่ะ
ผมเสียดายจริงๆลายของคุณละอองหายไปผมถูกมาสี่ห้างวด
โอ้ น่าเสียดายเนาะพี่เนาะ
ลายหายลายหายผ่านมาก็สามสองเต็มๆ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ผมลายหายเลยเลยมันเลย ออกคลิปเลยน่าเสียดายจริง
อ๋อ ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันใช่ไหมคะ
ครับครับครับอยากจะให้
อ๋อ
ป้าอองเอาไปแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนแหละครับผม
ค่ะ คือเป็นเลขสูตรคำนวณใช่ไหมคะ
อันอันเลขลับต้องวันที่สิบหกอันนี้ผมให้คำนวณไปก่อนคำนวณของผมก็เข้าเหมือนกันนะ
อ๋อ วันนี้จะนำเสนอเลขสูตรไปก่อนเนาะ
ครับครับวันที่สิบหกค่อยจะส่งให้คุณลองอีกครั้งหนึ่งเวลาสี่โมงเช้าเหรอครับเอาเอาเลยครับเออ
ค่ะ วันนี้จะนำเสนอเลขสูตรก่อนเนาะ แล้วก็จะมีเลขลับวงในใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับแล้วก็สิบหกอ่ะ
อ๋อใช่
ให้ให้เลขเลขรับกล้องสลากอย่างโดยตรงเลยครับเขาเป็นของโดยตรงของแท้เลย
อ๋อ ของแท้โดยตรงเลยเนาะ
ครับครับออกมาถูกสองสามงวดแล้วของเขาบอกมาแค่สองตัวถูกทุกงวดแหละ
โอ้ อุ้ยดีเลยค่ะ เพราะว่าแอดก็อยากจะโชคดีเหมือนกันค่ะ
ครับครับแต่ของเขาอาจจะตรงกับของผมก็ได้ก็ไม่แน่เหมือนกันแหละของเขา
อ๋อ ค่ะค่ะ วันนี้ก็เป็น
ผมเลยบอก
แนวทางจากมหาสารคามนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ สูตรคำนวณเนาะค่ะ แอดพร้อมแล้วค่ะ
ครับเอาครับวิ่งหกเจ็ดครับ
วิ่งบนใช่ไหมคะ
ครับครับวิ่งบนหกเจ็ดครับผม
ค่ะ เดี๋ยวแอดจดแป๊บหนึ่งวิ่งบน
ครับผม
หก หกกับเจ็ดเนาะ
ครับครับผม
โอ้ย ตอนนี้ฝนก็ตกมาอีกแล้วค่ะ
ฝนตกแค่
ฝนตกค่ะ เสียงฝนตกค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ วิ่งบนหกกับเจ็ดนะคะ
ครับเอาพระเอกเลยครับหกหนึ่งครับ
หกหนึ่งอ๋อ ค่ะ
หกหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่ง
หกหนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดสองครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่ง
แค่นั้นแหละครับสี่ตัวครับสี่ตัว
อ๋อบนให้มาสี่ตัวสี่ชุดนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
สามสามตัวครับหนึ่งสี่หนึ่งครับครับผม
สามตัวหนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หกหนึ่งครับ
สี่หกหนึ่ง
ครับครับเอาแค่นั้นแหละครับสามตัวครับเอาเน้นๆเลยครับเอาตัวเน้นๆออกเลย
อ๋อ ค่ะ เน้นตัวไหนบ้างคะ
ล่างครับ เน้นก็หกหนึ่งสี่หนึ่งเลยครับ
เน้นหกหนึ่งกับสี่หนึ่งเนาะ ก็
ครับตัวรองก็เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ล่างครับก่อนล่างล่างอยู่ล่างเป็นล่างบนเป็นบนครับผม
วิ อ๋อ วิ่งล่างเนาะ
ครับล่างเนี่ยเอาศูนย์สองเลยครับไม่มีตัววิ่งหรอกศูนย์สองเลย
อ๋อ เลขวิ่งไม่มีบอกพี่
ครับไม่มีเลยครับเป็นเลขคำนวณหรอกผมมันเลขมันไม่ตรงกันผมเลยให้ให้ให้ล่างไปเลยศูนย์สองไปเลย
อ๋อ ล่างศูนย์สองเนาะ
ศูนย์สี่ครับศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่
เจ็ดสี่ครับ
แล้วก็เจ็ดสี่เนาะ
แล้วก็สองเจ็ดครับสองเจ็ด
แล้วก็สองเจ็ด
แค่นั้นแหละครับแค่นั้นแหละ
อ๋อ ค่ะ อันนี้คือล่างเนาะ
ครับครับล่างล่างอันเน้นให้ศูนย์สองศูนย์สองกับสองเจ็ดครับ
ศูนย์สองกับสองเจ็ดนะคะ
ครับครับเน้น
ค่ะ
บนก็หกหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่แหละหกหนึ่งสี่หนึ่งแหละครับ
ค่ะ บนเน้นหกหนึ่งกับสี่หนึ่งนะคะ
สี่หนึ่ง ครับผมเชื่อว่าหนึ่งมาหลักหน่วยบนนะ
อ๋อหนึ่งอยู่หลักหน่วยเนาะ
ครับแต่ถ้าใคร เอฟ ซี ชอบหนึ่งหลักหน่วยก็จัดเลยหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งก็ได้
ค่ะค่ะเลขเลขสูตรเดินดีไหมคะ
ผมผมล่างเนี่ยเข้าตลอดเหมือนกันโอเคตรงกับเลขเขาส่งมาให้เหมือนกันตรงกันเหมือนกัน
อ๋อเลขตรงกันกับเลขไอ้กองฉลากเนาะ
ครับ ครับแต่งวดที่ผ่านมาพลาดอยู่มันแปดสามตัวเก่ามันเลยไม่ตรงกันนะครับพลาดอยู่งวดที่ผ่านมา
อ๋อค่ะค่ะ
แต่แต่ไม่ตรงกับแต่เลขลับมันก็เข้าของเขาแหละสามสองเต็มเต็มเลยแหละ
อ๋อค่ะค่ะ งวดงวดที่ผ่านมาโชคดีเยอะไหมคะ
ผมไม่ชอบเลยครับแล้วคุณละอองสามสองผมว่ามันไม่เคยออกเป็นยี่สิบปีสามปีผมแล้วไม่ซื้อเลยผมซื้อแต่หนึ่งสี่สี่หนึ่งแหละ
อ๋อ ค่ะเพราะว่าสามสองออกยากเนาะ
ครับผมเลยไม่ชอบเลยผมเลยเสียดายเหมือนกัน
โอ
เลขออกยากผมเลยไป
้
ซื้อเลย
ค่ะ
คุณละอองครับขอฝากเลขเบอร์โทรนะครับผมจะมีของดีให้ครับ
ค่ะค่ะบอกมาเลยค่ะ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
แปดหกหนึ่งครับ
แปดหกหนึ่ง
แปดห้าหกสี่ครับผม
แปด ห้าหกสี่เนาะ
ครับครับครับ แล้วผมจะมีคาถาให้ใครเอาไปท่องจะถูกหวยใครไม่เคยถูกหวยก็ถูกครับอย่างผมก็ถูกเป็นประจำช่วงนี้
อ๋อค่ะก็ดีเลยเนาะ
ครับ ครับมีคาถาสั้นครับอ่ามะอาอูอูเยอาอูอูอาอาสาอมและรวยมหาและรวยครับ
จ้ะ อ๋อ
คาถาท่องแล้วถูกหวยทั้งปี
อ๋อค่ะค่ะสาธุค่ะเนาะ
ครับ คนไม่เคยถูกก็ถูกนะครับเอาไปท่องลองดูครับเวลานอน
อ๋อจ้ะ
คนไม่เคยถูกก็ตัวนี้แหละคาถาเรียกโชคลาภอ่ะ
คาถาเรียกโชคลาภเนาะ
ครับครับไม่เคยถูกหวยก็เอาไปท่องก็ถูกอย่างผมเนี่ยถูกเป็นเป็นประจำนะทุกวันเนี่ย
โอ้ โอ้สงสัยจะรวยงวดนี้แหละได้เจอกับเซียนคนใหม่เนาะ
ครับครับ
<chuckles>
ครับโอ้ผมจะได้คลิป
อืม
ของคุณละอองหายไปเลยไม่ได้ติดต่อกันเลย
ค่ะค่ะ
ผมเสียดายจริง
แล้วคุณพี่เคยแบ่งปันมาก่อนไหมคะ
ก็เคยกับคุณละอองไงแหละแต่ก่อนนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ยังจำไม่ได้ผมหวยหวยปราบเซียนเจ้ามือน่ะ
อ๋อหวยปรับเซียนใช่ไหมคะใช่คนเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับครับยังจำผมไม่ได้เลยนะเคยออกกับคนไหนผมออกคนนั้นแหละ
โอ้ยแอดจำไม่ได้จริงๆค่ะอ๋อ ต้องขอโทษด้วยค่ะเพราะว่าหลายเจ้าหลายเซียนทีนี้ก็จำได้ไม่ไม่ครบทุกเซียนค่ะ
แต่พอดีไลน์ ครับครับครับ ผมก็ออกกับคุณละอองประจำเนี่ยแหละ
อ๋อแต่ก่อนเป็นสูตรปราบเจ้ามือเนาะ
ครับครับคนเดียวกันแหละครับคนเดียวกันแหละ
อ๋อ <chuckles>
คนเดียวกันครับ
อ๋อแอดก็นึกว่าคนละคนเนาะอ๋อจ้า
ครับ ถ้าใครสนใจหวยลอกเลขรับกองสลากก็วันที่สิบหกเวลาสามโมงก็ได้ครับบางทีเขาก็ส่งมาเช้าเลย
โอ้ค่ะสนใจค่ะแอดก็ชอบค่ะเดี๋ยวอยากมาแบ่งปันเอฟ
สามโมงครับ ครับ
ซี เนาะ
ผมเชื่อว่าคุณลองถูกแน่นอนล่ะเลขลับ
โอ้ยสาธุค่ะสาธุเดี๋ยวจะจัดหนักเลยค่ะเพราะว่าตัวเลขน้อยชุดเนาะ
ครับเขาให้มาสองตัว ทุกงวดแหละ
อ๋อสองตัวสองคู่เนาะ
ครับครับ
เขาเขาให้มากี่งวดแล้วคะ
สามงวดครับสามงวดแล้ว
อ๋อสามงวดก็เข้าทั้งสามงวดเลยใช่ไหมคะ
ครับครับงวดสี่เป็นยังไงก็คงไม่รู้แหละงวดสี่
อ๋อ อันอันนี้จะตามต่องวดที่สี่แล้วก็ลงช่องเป็นงวดแรกจากช่องละออง channel เนาะ
ครับครับผมจะส่งให้คุณลองเลยคุณลองก็ไป
ค่ะ
ออกคลิปเลยไม่ต้องมาสัมภาษณ์ผมก็ได้
ค่ะ ไม่ก็ต้องสัมภาษณ์นั่นแหละช่วงเช้าวันที่สิบหกเนาะ
เอากลัวอยากเจอสัมภาษณ์เลยสิ
ค่ะ สัมภาษณ์ค่ะ ก็จะลงอีกรอบในเช้าวันที่สิบหกเนาะเซียนเนาะ
อย่างนั้นก็ได้ครับผมเชื่อ
ค่ะก็ วันนี้ก็ให้คุณพี่อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะจะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะ
ครับผมอันนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่างวดนี้ก็ขอให้จัดหนักเลยครับเลขรับกองสลากผมวันที่สิบหกครับแต่เอาเลขสูตรคำนวณผมไปเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับเอาไปกินน้ำจิ้มก่อน
อ๋อค่ะ
หวยคำนวณผมหวยคำนวณผมก็แม่นเหมือนกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ไม่แน่ ก็เข้าดีตลอดแหละ งวดนี้หกหนึ่งนะครับหกหนึ่งหกหนึ่งกับสี่หนึ่งอะมาแรง
อ๋อหกหนึ่งกับสี่หนึ่งมาแรงเนาะเซียนเนาะ
หวยสูตรผมเต็มเต็มแหละของผมเองครับไม่เอาของใครมาออกหรอกครับของผมเลย
ค่ะเป็นไปตามสูตรเนาะเซียนเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ ก็วันนี้แอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะงวดแรกของคุณพี่ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะ
ครับผม
ค่ะ